สวัสดีครับ วันนี้แอปวิโนปอนะครับ ก็ในชุดของ s-sp02 นะในคลิปนี้ก็จะเป็นชิปของนักดาบกับสายยอดแห่งดาบนะครับ ก็มีการ์ดเสริมมาใหม่เนะก็ชุดนี้จะออกวันที่10นะก็ส่งกัน 20 กรกฎาคมครับ ใครที่ยังไม่มีนะก็สามารถที่จะซื้อกันได้นะหรือว่ามี deck ยอดแห่งดาบแล้วก็ซื้อชุดนี้ แต่ถ้ายังไม่มี deck ยอดแห่งดาบนะยอดแห่งดาบก็สามารถหาในชุดของ SBT 2นะ SBT 02 แล้วก็มีเสริมในชุด SCBT อีกเช่นกันนะครับ ก็ยอดแห่งดาบเนะก็ยังเป็นคอนเซปต์กับการติดดาบที่ยังไม่ ที่ดาบเฉยๆที่ไม่ตีนะครับ กับใบนี้คุโรกาเนะฮายาบุสะนะนักดาบเกาะเหล็กกล้านะครับ กับการจ่ายเกรด2เกรด power เพิ่มขึ้นไปเป็น 8,000 นะครับ แล้วได้ 2 soul ครับ ยอดแห่งดาบ บนสนามกันทำลายกันออกสนามด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งด้วยนะ แต่ก็โดนยังกี้อยู่ดีนะครับ แล้วก็เมื่อเริ่มต้น Attack Phase ของทั้งสองฝ่ายครับ หากยอดแห่งดาบของเรา stand อยู่ครับ จะได้ life 2หน่วยและยิง life คู่แข่ง 2 หน่วย และ turn นี้ครับ การ์ดทุกใบ ในสนามของคู่แข่งจะต้องโจมตีนะ จะต้องโจมตีถ้า ได้นะครับ บังคับตีเลยนะครับนะบังคับตีแต่ไม่ ในทีเดียวนะคือบังคับตีมา แล้วก็ยิง life นะก็ยิง life มี triple attack penetrate นะก็ตีรัวๆเลยนะครับ ต่อไปครับกับนักดาบโลหะผสมวัยยาวชาโดคุนะครับ ยังอีกนานกว่า เป็นนักดาบตำนานที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์นะกับความสามารถ soul ไม่ต้องจ่าย gauge นะไม่ต้องจ่าย gauge ก็ได้นักดาบจากดอก มี soulguard เลยครับ ความเสียหายที่สร้างใส่พลังชีวิตคู่แข่ง ที่มาจากความสามารถของยอดแห่งดาบทั้งหมดเนอะจะได้บวกขึ้นอีก1 damage นะครับ ก็เอามาใช้กับยอดแห่งดาบทุกอย่างเลยนะอย่าง ก็บวก 1 ด้วยเหมือนกันนะ แล้วก็อย่างตัวนี้นะฮายาบุสะก็จะบวก 1 เหมือนกัน พวก skill penetrate ก็บวกเหมือนกันนะจากความสามารถอย่างเดียวนะครับก็ คล้ายๆกับบวกคีนะแต่นี้บวกอะไรนะ บวก skill ยิง life นะครับ แล้วก็เมื่อ life คู่แข่งได้รับความเสียหายจากความสามารถของการ์ดเราครับ ได้ นะ เป็นตัว sup นะ ต่อไปครับกับคาบุกิไมนะครับ ทิวทัศน์งดงามดาบของข้า สะท้อนแสงได้งดงามและเจิดจรัสนักครับ ที่2ครับนำ การ์ดที่มีคำว่า monster อย่างเดียวเนะคู่ ในชื่อการ์ดและยอดแห่งดาบอย่างละไม่เกิน 1 ใบครับ ก็หาได้ 2 ใบเลยนะ อันนี้ไว้หาคุโรกาเนะก็นี่ชาโดคุดีคุโรกาเนะคุโรกาเนะก็ตัวเก่าก็มีเหมือนกันนะ แล้วก็ยอดแห่งดาบอะไรก็ได้นะ แล้วก็ดาบใหม่นะครับ ยอดแห่งดาบสังหารเทพนะ คาเนสดะนะซินอุจินะครับ เหนือฟ้าย่อมมีฟ้าครับ ต้องขัดเกลาฝีมือของตัวเองอยู่ครับ defense 10,000นะอันนี้ defense เยอะกว่าเดิมนะ power 13,000มี 1 ดาบที่ไม่ตีมี counter attack ครับ ยอดแห่งดาบหรือนักดาบนะ equip cost ด้วยกันจาก drop รวมกันไม่เกิน 2 ใบเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้แล้วจ่าย 2 life นะจ่าย 2 life ได้ drop ครับ เราไม่สามารถ call ช่องกลางได้นะ แล้วก็นักดาบทุกใบกัน rest ครับ กัน rest กันยกเลิกความแข่งครับ แล้วก็ counter attack ของการ์ดนี้จะทำลายที่มี defense ต่ำกว่าทั้งหมดเลยนะ เรียกว่าเป็น counter attack นะครับ เหมือนกับในชุดของมังกรโลหิตนะ อันนี้ก็คือทุกใบที่ตีมาเลยนะ ที่ทั้งหมดเลยก็คือถ้าลิงตีมาก็ทำลายได้เลยเช่นกันนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นสายยอดแห่งดาบเนอะเรียกว่ามีดาบใหม่มีตัวเสริมใหม่มาแบบแข็งแกร่งกันดุดุใบ search ใหม่ด้วยนะครับ การเล่นลื่นไหลแน่นอนนะก็แล้วก็บึ้มยกสนามเลยนะยกเลิกความสามารถได้ด้วยเลยครบทุกอย่างแล้วอะตอนนี้คือครบทุกอย่างแล้วพร้อมที่จะบุกได้แล้วนะครับ ก็ถ้าต้องการจะปั้น deck นะก็สามารถที่จะซื้อแกนหลักของ deck ในชุดของ SBT ได้นะครับสำหรับวันนี้แอดมินโอปอก็ลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ไว้ติดตามดูกันได้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย